แฟนบอลทั่วอเมริกา บ้าคลั่งลิโอเนลเมสซี่กันอย่างมาก จนทำให้ราคาตั๋วในตลาดมือสองเพิ่มขึ้น จากเดิมเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเทียบแค่เกมเยือน นิวยอร์กเรดบูลมันก็พุ่งขึ้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ การย้ายของลิโอเนลเมสซี่ไปยังอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซอกเกอร์ไม่เพียงแค่สร้างกระแสและความตื่นเต้นในสนาม แต่ยังส่งผลต่อตลาดตั๋วเข้าชมการแข่งขันด้วย ด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นถึงเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ จากฤดูกาลที่แล้ว ตามข้อมูลจาก Ticket ไอ คิว เว็บไซต์เกี่ยวกับตั๋วเข้าชมเกม เหตุผลในการเพิ่มขึ้นของราคาตั๋วนี้สะท้อนถึงความนิยม และอิทธิพลของเมสซี่ ที่เป็นหนึ่งในนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดในโลก การมาของเขาไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มมูลค่า และสถานะของอินเตอร์ไมอามี่เท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมความนิยมของลีกฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาด้วย การประเดิมการลงเล่นด้วยการทำไป สิบ ประตู จากการลงเล่น เจ็ด นัด ในศึกลีกคัพ และยังพาทีมชนะแชมป์ในรายการดังกล่าว ทำให้เมสซี่ยืนยันฐานะเป็นดาวเด่น และมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเกมได้ ในทุกสนามที่เขาลงเล่น เอ็ม แอล เอส และทีมอินเตอร์ไมอามี่ได้รับประโยชน์อย่างมาก จากการมีนักเตะแบบเมสซี่ และนี่อาจจะเป็นแนวทางในการพัฒนาลีก และเพิ่มมูลค่าของสโมสรในอนาคต การที่ลีกฟุตบอลในสหรัฐ สามารถดึงดูดนักเตะชั้นนำมาแข่งขัน ก็ยืนยันถึงการพัฒนา และการสร้างฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งขึ้นในประเทศนี้ หลังจากนี้เมสซี่ก็จะเตรียมลงเล่นให้ทีมในเกม ยู เอส Open Cup รอบรองชนะเลิศ กับ เอฟ ซี Cincinnati ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ตามเวลาท้องถิ่น ก่อนที่จะมีโอกาสได้เล่นเกม เอ็ม แอล เอส เป็นนัดแรกในเกมเยือนนิวยอร์กเรดบูลในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ ตามเวลาท้องถิ่น